สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครตามข่าวต่างประเทศอยู่น่าจะเห็นเรื่องที่แบบกำลังเป็นกระแสร้อนแรงเลยนะคะ ก็คือข่าวที่ลาวจับมือกับรัสเซียเรื่องโลจิสติกส์แล้วภาพที่แชร์กันเยอะมากในเน็ตก็คือภาพรถไฟความเร็วสูง จนหลายคนก็สงสัยกันไปใหญ่เลยว่า เฮ้ย จะมีรถไฟวิ่งตรงจากเวียงจันทน์ไปถึงมอสโกเลยเหรอคะ คือเรื่องนี้มันดูยิ่งใหญ่จนแทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ วันนี้เรามาลองเจาะลึกข้อมูลกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยดีกว่าค่ะว่า ตกลงแล้วเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่
ใช่เลยครับ เพราะพอเห็นพาดหัวข่าวแบบนั้น คนก็จินตนาการไปไกลเลย แต่ว่าแก่นของเรื่องนี้จริง ๆ มันซับซ้อนและก็น่าทึ่งกว่าการสร้างรถไฟสายใหม่เยอะเลยนะครับ มันคือการเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ที่ใหญ่มาก เป็นความพยายามจะเอาโครงข่ายรถไฟที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาถักทอเชื่อมกัน ให้เกิดเป็นเส้นทางใหม่ที่ โอ้โห เปลี่ยนเกมได้เลย และจุดที่น่าสนใจที่สุดคือ มันเกิดขึ้นจากความต้องการของทั้งสองประเทศที่มาเจอกันในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ดิฉันว่าต้องเริ่มที่ฝั่งลาวก่อนเลย เพราะสิ่งที่น่าทึ่งมากคือ เรากำลังเห็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือ landlocked
ครับ
พลิกชะตาตัวเองกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงของภูมิภาคหรือ land link ได้จริง ๆ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญก็น่าจะเป็นรถไฟลาวจีนที่เปิดใช้ไปนี่แหละค่ะ เหมือนเป็นตัวจุดประกายทุกอย่างเลย
ประเด็นนั้นเลยครับ รถไฟลาวจีนนี่คือตัวเปลี่ยนเกมโดยสมบูรณ์เลย พอโครงการนี้สำเร็จแล้วก็เห็นผลชัดเจน ลาวก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เขามองไปข้างหน้าแล้วว่าจะต่อยอดความสำเร็จนี้ยังไงได้อีก ซึ่งเป้าหมายหลักของลาวตอนนี้ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมาก ข้อแรกเลยคือ เขาไม่อยากเป็นแค่ทางเชื่อมจากจีนตอนใต้มาสู่อาเซียน แต่เขาอยากจะขยายเส้นทางโลจิสติกนี้ให้ไปไกลกว่าเดิม
ไปไกลกว่าเดิมนี่คือแค่ไหนคะ
คือไปให้ถึงเอเชียกลางแล้วก็ยุโรปเลยครับ
โอ้โห แค่เป้าหมายแรกที่ว่าจะเชื่อมไปถึงยุโรปนี่ก็ฟังดูยิ่งใหญ่มากแล้วนะคะ แต่คำถามคือ แล้วเราจะได้อะไรจากการเป็นแค่ทางผ่านนะคะ มันจะสร้างรายได้ให้ประเทศได้ยังไง
นั่นคือเป้าหมายข้อที่ 2 ที่สำคัญมากครับ ลาวไม่ได้อยากเป็นแค่ทางผ่าน แต่ต้องการจะเป็นฮับหรือศูนย์กลางการขนส่งและกระจายสินค้าอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่ตู้คอนเทนเนอร์จะวิ่งผ่านไปเฉยๆ
อืม
มันจะมาหยุดพักที่ลาว มีการตั้งคลังสินค้าขนาดใหญ่ มีศูนย์กระจายสินค้า หรืออาจจะมีการแปรรูปสินค้าเบื้องต้น ก่อนส่งต่อไปยังประเทศอื่น สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างงานมหาศาลให้กับคนในประเทศ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เก็บค่าผ่านทาง แต่การสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมารอบๆเส้นทางรถไฟเลย แต่การจะเป็นฮับจริงๆ เนี่ย มันมีอุปสรรคเยอะไหมคะ เช่นเรื่องกฎระเบียบศุลกากร ระหว่างประเทศ หรือความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ นอกจากรถไฟ มันดูเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากสำหรับลาวเลยนะคะ
เป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริง ๆ ครับ และลาวก็รู้ดี นั่นจึงนำมาสู่เป้าหมายข้อที่ 3 คือการหาพันธมิตร ดึงดูดคู่ค้าใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาช่วยทำให้วิสัยทัศน์นี้เป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การสร้างข้อตกลงทางค้าใหม่ ๆ เพื่อให้การขนส่งมันราบรื่น แล้วก็ทำให้เส้นทางที่เชื่อมตั้งแต่จีน ลาว ไทย มาเลเซีย มันน่าสนใจพอที่คนจะอยากมาใช้เส้นทางนี้ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วจิ๊กซอว์มันก็เริ่มต่อกันชัดขึ้นเลยนะคะ การจับมือกับรัสเซียก็เลยกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่จะมาเติมเต็มภาพนี้ เพราะรัสเซียคือประตูบานใหญ่ที่จะเปิดทางให้ลาวเชื่อมต่อไปถึงยุโรปเหนือได้ในอนาคต เป็นการวางหมากที่มองการไกลจริง ๆ
ใช่ครับ มันคือการปลดล็อกศักยภาพทางภูมิศาสตร์ที่ถูกจำกัดมาตลอดประวัติศาสตร์ของประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์และก็ยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากครับ
ยุทธศาสตร์ของลาวฉลาดมากเลยนะคะ คือเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งได้จริง ๆ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมมหาอำนาจที่อยู่ไกลคนละทวีปอย่างรัสเซีย ถึงมาสนใจโปรเจกต์นี้ขนาดนี้ล่ะคะ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องการค้าแน่ ๆ ใช่ไหมคะ
กดดันทางการเมือง และเศรษฐกิจจากชาติตะวันตกอย่างหนักทำให้เขาจำเป็นต้องปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ หันมามองหาพันธมิตร และก็ช่องทางการค้าใหม่ๆในเอเชียอย่างจริงจัง หรือที่เรียกว่านโยบาย Pivot to Asia ครับ
แปลว่านี่คือหนึ่งใน
หมากสำคัญของนโยบายนั้นเลยสินะคะ ใช่ครับ และเหตุผลหลักที่รัสเซียสนใจเส้นทางนี้มากก็เพราะว่า 1. มันเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าเข้าสู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ต้องผ่านทวีปยุโรปเลยแม้แต่น้อย ซึ่งอันนี้ช่วยลดความเสี่ยงทางการเมือง แล้วก็เพิ่มความเป็นอิสระทางการค้าได้อย่างมหาศาล 2. คือการกระชับความสัมพันธ์กับประเทศที่เป็นมิตรอยู่แล้วอย่างลาวและจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และ 3. ซึ่งสำคัญมากในทางเศรษฐศาสตร์คือ การลดต้นทุนโลจิสติกครับ เพราะการขนส่งทางรางนั้นทั้งถูกกว่าและเร็วกว่าการขนส่งทางเรือแบบเดิมๆมาก
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยสักนิดเลยนะคะ มันคือสถานการณ์ที่เรียกว่าภัยที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect storm เลย ฝ่ายหนึ่งอย่างลาวก็ต้องการทางออกไปสู่ยุโรป อีกฝ่ายอย่างรัสเซียก็กำลังต้องการทางเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้พอดี มันคือความต้องการที่มาเจอกันอย่างลงตัวจริง ๆ
ใช่เลยครับ เป็นสถานการณ์วินๆที่หาได้ยาก และเป็นเหตุผลว่าทำไมความร่วมมือนี้ถึงเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วมาก
เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพความต้องการของทั้งสองฝั่งชัดเจนแล้ว งั้นเรากลับมาที่คำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดดีกว่า สรุปแล้ว ภาพรถไฟหัวกระสุนที่คนแชร์กันว่อนเน็ต จะวิ่งตรงจากเวียงจันทน์ไปมอสโกเนี่ย มันจริงแค่ไหนกันคะ
ครับ ตรงนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดและเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ผมขอตอบให้ชัดเจนตรงนี้เลยนะครับว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่มี ปัจจุบันยังไม่มีโครงการสร้างทางรถไฟสายใหม่ ที่จะวิ่งตรงจากลาวไปรัสเซียครับ
โห แสดงว่าภาพที่คนแชร์กันว่าเน็ตนี่คือความเข้าใจผิดล้วนๆเลยสิคะ
ครับผม
แต่เอาจริง ๆ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจจะน่าทึ่งกว่าอีก เพราะมันเหมือนกับการแฮ็กระบบโลจิสติกโลกโดยใช้สิ่งที่มีอยู่แล้ว
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ การแฮ็ก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ความร่วมมือด้านการขนส่งสินค้า ที่จะใช้ประโยชน์จากเครือข่ายรถไฟที่มีอยู่แล้ว มาเชื่อมต่อกัน ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือการต่อจิ๊กซอว์ที่มีชิ้นส่วนวางรออยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือหัวใจของเรื่องนี้ไม่ใช่การสร้างฮาร์ดแวร์หรือรางรถไฟใหม่ แต่คือการสร้างซอฟต์แวร์หรือข้อตกลงที่จะทำให้รถไฟคนละสายคนละประเทศ วิ่งประสานงานกันได้เหมือนเป็นสายเดียวกันแบบนี้นี่เอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ชิ้นแรกก็คือ เส้นทางจากรัสเซียมายังประเทศจีน ซึ่งมีรถไฟสายทรานไซบีเรียในตำนานเป็นกระดูกสันหลังอยู่แล้ว ชิ้นส่วนที่ 2 คือจากจีนมายังประเทศลาว ก็คือรถไฟลาวจีนที่เปิดให้บริการและประสบความสำเร็จอย่างสูง และชิ้นส่วนสุดท้ายที่กำลังจะตามมา คือเส้นทางจากลาวต่อไปยังไทย และมาเลเซียที่อยู่ในแผนพัฒนาครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเอาซอฟต์แวร์หรือข้อตกลงความร่วมมือนี้ มาทำให้จิ๊กซอว์ทั้ง 3 ชิ้นนี้ต่อกันได้สนิท มันก็จะเกิดเป็น connection ใหม่ขึ้นมาทันที เป็นเส้นทางขนส่งทางรางที่เชื่อมจากยุโรปเหนือ ยาวลงมาถึงใจกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้จริง ๆ โดยที่ไม่ต้องสร้างรางใหม่ทั้งหมดแม้แต่แม้เดียว แค่ทำให้ระบบมันคุยกันรู้เรื่อง และทำงานร่วมกันได้ครับ
กระจ่างเลยค่ะ พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดมาก มันคือการสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีอยู่ให้สูงสุด ทีนี้พอเราเข้าใจตรงกันแล้วว่า มันคือเครือข่ายไม่ใช่รถไฟสายใหม่คำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายอย่างไร จะส่งผลกระทบต่อใครบ้าง แล้วภูมิภาคของเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนคะ
ครับ เรามองผลกระทบได้เป็น 3 ระดับเลยนะครับ ระดับแรกคือผลกระทบต่อประชาชนลาวโดยตรง เรื่องนี้ชัดเจนมาก ลองนึกภาพนะครับ สินค้าจากรัสเซียอย่างปุ๋ย หรือเหล็กกล้าที่ปกติเดินทางทางเรือเป็นเดือนๆอาจจะมาถึงท่าเรือบกที่ลาวได้ในเวลาแค่ 2-3 สัปดาห์
โอ้โห เร็วขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับ ต้นทุนที่ลดลงมหาศาลตรงนี้แหละครับ ที่จะส่งผลต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยตรง ในทางกลับกันสินค้าเกษตรของเราอย่างกาแฟหรือยางพารา ก็จะมีตลาดใหม่ที่ใหญ่ขึ้นและเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ยังไม่นับรวมการจ้างงานใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นจากธุรกิจเกี่ยวเนื่อง เช่นคลังสินค้าศูนย์โลจิสติกส์หรือแม้แต่การท่องเที่ยวที่จะคึกคักขึ้นด้วย
เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับทั้งเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนในประเทศแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ แล้วในระดับที่กว้างขึ้นอย่างภูมิภาคอาเซียนล่ะคะ โดยเฉพาะประเทศไทยที่อยู่ติดกันเลย จะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
สำหรับภูมิภาคอาเซียนนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดเส้นทางขนส่งทางบก หรือ Land Bridge ที่เชื่อมทวีปยุโรปกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แบบต่อเนื่องเป็นครั้งแรก บทบาทของประเทศอย่างไทย ลาว และมาเลเซียจะไม่ใช่แค่ประเทศปลายทางอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นทางเชื่อมเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งยวดของโลกเลย
ทางเชื่อมของโลกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ทางเชื่อมของสินค้า แต่เป็นทางเชื่อมของเศรษฐกิจทั้งหมด
น่าสนใจมากค่ะ มันจะเปลี่ยนมุมมองที่โลกมีต่อภูมิภาคของเราไปเลย จากเดิมที่เราอาจจะเป็นแค่ตลาดผู้บริโภค ตอนนี้เรากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของยูเรเชีย
ใช่ครับ และสุดท้ายในระดับที่ 3 คือผลกระทบต่อรัสเซียเอง อย่างที่เราคุยกันไป ความร่วมมือนี้คือการสร้างเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นใหม่ที่มั่นคง ปลอดภัย และเชื่อมต่อกับตลาดขนาดมหึมาของอาเซียนได้โดยตรง มันคือการกระจายความเสี่ยงและสร้างหลักประกันความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับรัสเซียในระยะยาว ซึ่งในสภาวะการเมืองโลกปัจจุบันถือว่าสำคัญอย่างยิ่งครับ
ฟังดูแล้วเป็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างจริง ๆ นะคะ งั้นเพื่อความชัดเจนอีกครั้งนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ยังไม่มีรถไฟสายตรงจากลาวไปรัสเซีย แต่สิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นและน่าจับตามองยิ่งกว่านั้น ก็คือเครือข่ายความร่วมมือด้านโลจิสติกส์ที่ทรงพลัง ซึ่งเกิดจากการเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟที่มีอยู่แล้วเข้าด้วยกัน และนี่คือโอกาสครั้งสำคัญของประเทศลาว ในการพลิกโฉมประเทศ ก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคอย่างแท้จริง
ถูกต้องเลยครับ และในแหล่งข้อมูลที่เราดูกัน มันมีประโยคหนึ่งที่ผมว่าสรุปภาพได้ดีมาก เขาบอกว่า ถ้าเส้นทางรถไฟจีน ลาวไทย เชื่อมถึงมาเลเซีย และต่อเข้ากับเส้นทางจากรัสเซียได้จริง ภูมิภาคนี้จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมฉุกคิดต่อจากประโยคนี้ก็คือ
คืออะไรคะ
คำว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ว่านั้น หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไรกันแน่ วันนี้เราคุยกันเรื่องสินค้าเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การเดินทางข้ามทวีปมันง่ายสะดวกและรวดเร็วขึ้นขนาดนี้ผ่านทางรางรถไฟ สิ่งที่เดินทางมาด้วยมันไม่ใช่แค่ตู้คอนเทนเนอร์ แต่มันคือผู้คน คือแนวคิด คือวัฒนธรรม ผมเลยอยากชวนให้ลองคิดกันต่อเล่นๆนะครับว่า จะมีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในรูปแบบใหม่ๆ อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นตามมา ซึ่งเราอาจจะยังไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยก็ได้ เมื่อเส้นทางที่เคยเป็นไปไม่ได้ในประวัติศาสตร์กลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาตรงหน้าเราครับ